เช้าๆ พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่จ่อยทางใดบุ เบิ่งน้ำมันสิบกให้บ่ เบิ่งบวกลาวดู อาวุธลาว สาลง ไปทางไหนบุ เดี๋ยวสวยๆ พามาเบิ่ง มาพี่น้องมา พ้อโตแล้ว นั่งโยกอยู่นี่ แปดโยกแล้ว กินเอ็มร้อยอยู่ เดี๋ยวลาวสิลงมาโยก นี่ลาวโยกมาสามเทื่อแล้วนี่ น้ำบกแล้วซั่นลาวว่า อีก 3 มื้อได้เก็บ อีก 3 มื้อได้เก็บบ่ ได้เก็บ เอาพี่น้อง มาพ้อโตลาวแล้ว พ่อใหญ่สมพรว่าซั่น เอาให้บกเด้อ เอาให้บก เอาให้บกใน 3 มื้อ ลุ้นซ่อยกันว่าฝนสิตกบ่ เบิ่ง เออ เป็นโสดว่าซั่นลาวว่า หาปลาก็เก่ง เอาให้บกเด้อพ่อใหญ่ 3 มื้อ 4 มื้อ เอาลุ้นซ่อยกัน โอ้ บกบ่บก เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมื้อหน้า
2 มื้อ แกว่า 2 มื้อ
เบิ่ง ลาวเฮ็ดผู้เดียวเอานี่ น้ำบ่หลายดอก สงครามหนึ่ง
แกพาได้ 2 มื้อ
จักมื้อพอ
บ่ได้ยินดอก บ่บอก
ว่า